น้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นอาราเบกกันค่ะ
ค่ะ หลักการยืนต้องทำไงคะ
ต้อง ถอยหลังก่อน
<laughs>
และ ลมมันพัดมันก็เลยถอยหลังค่ะ
เหรอคะ แล้วทำไงคะ
มันก็ต้องเบาๆเนี่ย
ทำไงต่อคะ เราต้องยืนก่อนค่ะ ยืนทำไงคะ ยืนแล้วต้องยืนเป็นตัวอะไรคะ
ตัววี
แล้วก็กางแขนเหรอคะ
ค่ะ
โอเค แล้วไงต่อคะ
แล้วก็
อืม
ไปจับตรงนู้นค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวกลัวเลย
เก่งมากค่ะ
จับตรงนู้น
ค่ะ ได้ค่ะ ระวังล้มนะคะ
โอเค มันจะไม่
ถึงไหมคะ
ถึง
ก้าวขาเดินมาค่ะ เออ เอ้า เออ เก่งมากค่ะ
ให้จะ
อ่า
ง่าย มันจะ เราเก็บ
โอ้ย
พี่ภูพี่จะลงมาทำไมไม่ได้ใส่รองเท้า
พอยังคะ
ได้ค่ะ หนูอยากเล่น
ระวังนะคะ ระวังเราจะล้มไต่
โอเคค่ะ
เหล็ก
โอเคค่ะ นี่ยังไงถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเหรอคะ
ค่ะ
พอก่อนนะคะ โทรศัพท์จะเต็มค่ะ
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ